สวัสดียามเช้านะคะกับเรื่องราวธรรมะดีๆในรายการชีวิตไม่สิ้นหวังค่ะ ท่านผู้ชมคะสืบเนื่องจากกิจกรรมงานบุญปฏิบัติธรรมอาจารยบูชา 20 ปีละสังขารพระโพธิญาณเถระหลวงพ่อชาสุภัทโทแห่งวัดหนองป่าพงจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งงานบุญปฏิบัติธรรมนี้จะจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีค่ะระหว่างวันที่ 12 ถึง 17 มกราคมเพื่อเป็นการรำลึกถึงการละสังขารของหลวงพ่อชาสุภัทโท และเมื่อวันที่ 28 ถึง 29 มกราคม 2555 ที่ผ่านมานะคะหอจดหมายเหตุพุทธทาสอินทปัญโยสวนวชิระเบญจทัศน์หรือว่าสวนรถไฟหรือที่เราเรียกกันว่าสวนโมกกรุงเทพได้กราบนมัสการพระภิกษุสงฆ์จากวัดสาขาต่างๆของวัดหนองป่าพงมากกว่า 40 รูปมาร่วมงานบุญปฏิบัติธรรมอาจารยบูชา 20 ปีการละสังขารของพระโพธิญาณเถระหลวงพ่อชาสุภัทโทณสวนพุทธธรรม แล้วก็นี่นับเป็นโอกาสอันดีที่คนกรุงเทพจะได้มาร่วมปฏิบัติธรรมรับฟังธรรมจากพระอริยสงฆ์ผู้มีปฏิปทาในครั้งนี้ค่ะ
งานที่วัดหนองป่าพงซึ่งจัดขึ้นทุกปีแล้วมีคนไปแม้จะเยอะสักเท่าไหร่เนี่ยเราก็มั่นใจว่ายังมีคนอีกจำนวนมาก ไม่ได้ไป หรือไปแล้วก็อาจจะอยู่ได้ไม่ยาวนะครับด้วยเหตุนี้เนี่ยทางมูลนิธิหอจดหมายเหตุพุทธทาสอินทปัญโยจึงได้กราบเรียนคณะสงฆ์วัดหนองป่าพงขอจัดขึ้นเป็นการเฉพาะในกรุงเทพนะครับโดยจัดขึ้นที่สวนพุทธธรรมของสวนโมกข์กรุงเทพแห่งนี้ซึ่งคณะสงฆ์หนองป่าพงก็มีเมตตาบอกว่าพระป่ามาบุกกรุงกันสักทีดีกว่ามาอยู่รุกขมูลโดยท่านตั้งใจที่จะทำให้เหมือนแบบที่ทำที่วัดหนองป่าพงทุกประการนะครับแต่ระยะเวลาเราสั้นนิดนึงก็คือเริ่มตอนบ่ายวันเสาร์แล้วก็เสร็จสิ้นเอาบ่ายวันอาทิตย์ครับก็ประมาณ 24 ชั่วโมงท่านอาจารย์โพจากสวนโมกชยาก็เมตตามาต้อนรับคณะครูบาอาจารย์จาก สาขาวัดหนองป่าพงท่านก็มาอยู่ต้อนรับตั้งแต่วันเสาร์บ่าย แล้วก็วันอาทิตย์ก็อยู่ทั้งวันปฏิสันถานกับครูบาอาจารย์หลายรูปนะครับซึ่งเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์กันถ้าหากว่าทุกท่านติดตามจะทราบกันว่าท่านอาจารย์พุทธทาสกับท่านอาจารย์ชาเนี่ยมีปฏิสัมพันธ์ทางใจถึงกันและกัน วัดหนองป่าพง ท่านอาจารย์ชาไม่อนุญาตให้อ่านหนังสืออะไรยกเว้นหนังสือของท่านอาจารย์พุทธทาส ท่านอาจารย์พุทธทาสปรารภนะกับคณะศิษย์ของท่านอาจารย์ชาเป็นจำนวนมากนะครับว่านั่นแหละคือ ครูบาอาจารย์ที่ดีที่สำคัญท่านกำชับว่าเราอย่าทิ้งครูบาอาจารย์ไปนะครับท่านอาจารย์พุทธทาสก็เป็น เรียกว่าเป็นพระที่นึกถึงอาจารย์ชาตลอดมาเมื่อทราบข่าวว่าอาจารย์ชาจะเดินทางไปเยี่ยมท่านอาจารย์พุทธทาสให้สร้างกุฏทันทีรอรับอาจารย์ชาเพียงอาจารย์ชาไปไม่ถึงฉะนั้นการมาเจอกันครั้งนี้เนี่ยเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์เพื่อร่วมงานการพระศาสนากันและกันครับ
งานบุญปฏิบัติธรรมอาจารยบูชา 20 ปีละสังขาร พระโพธิญาณเถระ หลวงพ่อชาสุภัทโท ณ สวนพุทธธรรม หอจดหมายเหตุพุทธทาสอินทปัญโย นับเป็นโอกาสพิเศษที่พระป่าจากสองสำนัก หนองป่าพง อุบลราชธานี และสวนโมกชัยยา จังหวัดสุราษฎร์ธานี จะมาร่วมอยู่รุกขมูล ถือธุดงควัตรและออกบิณฑบาตกลางกรุงค่ะ
มากัน50กว่ารูปจาก40กว่าวัดใน ที่เป็นสาขาของวัดหนองป่าพงส่วนใหญ่ก็อยู่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือท่านมาการระดับพระเถรานุเถระมหาเถระเจ้าอาวาสวัดทั้งนั้นเลยนะครับอันนั้นก็เป็นพิเศษที่หนึ่งแล้วอยู่ๆมีพระป่ามหาเถระ 40-50 รูปมาชุมนุมกันนะครับแล้วชุมนุมอยู่แบบอยู่รุกขมูลถือธุดงควัตรเนสัชชิกท่านไม่นอนกันทั้งคืนแล้วก็แสดงธรรมซึ่งเป็นเสน่ห์ที่สำคัญที่สุดของคณะสงฆ์วัดหนองป่าพงก็คือแสดงธรรมกันทั้งคืนท่านนิมนต์พระแสดงธรรมไว้15รูปแต่สุดท้ายแสดงไปได้7รูปตี 4เสียก่อนนะครับ
ในช่วงเช้าตรู่นะคะ ของวันที่ 29 มกราคม พุทธศาสนิกชนมารอตักบาตรกันแต่เช้า ตักบาตรไปด้วยความสุขที่เกิดขึ้นในใจ อารมณ์แจ่มใส เบิกบาน เพื่อเริ่มต้นเช้าวันใหม่ ด้วยใจที่เป็นบุญเป็นกุศล และหลังจากที่ตักบาตรแล้ว ก็ยังใช้โอกาสแห่งบุญนี้ มาร่วมฟังพระธรรมเทศนา เพื่อการเจริญสติ และทำให้เกิดปัญญา ท่ามกลางธรรมชาติ ภายในสวนพุทธธรรม ณ หอจดหมายเหตุพุทธทาสอินทปัญโยค่ะ
ที่เรามารวมร่วมกัน ก็เนื่องจากพลังแห่งความดีของพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพุทธทาส ประกาศธรรมเพื่อธรรม พูดธรรมตรงไปตรงมา พูดหลักอนิจจังเป็นอนิจจังทุกขังให้รู้ว่าสภาพทุกข์เป็นอย่างไร อนัตตาภาพความเป็นอิสระของธรรมชาติธาตุขันธ์อยู่เหนือ อำนาจอยู่เหนือราบยศสรรเสริญอย่างไร ท่านจำแนกแจกออก สิ่งเหล่านี้ จึงเป็นที่ยอมรับของปัญญาชน วาทธรรมที่ท่านพูดท่านแสดงก็มาพิมพ์เป็นหนังสือเผยแผ่ หลวงปู่วัดหนองป่าพง ก็เหมือนกัน ท่านก็มีพระคุณ พระคุณอันนี้ก็ชื่อว่าคุณวันนี้ เรามาตอบสนองบุญคุณของท่าน แต่ก็หลายๆองค์แหละก็ได้สร้างคุณร่วมกัน ทั้งพระทั้งฆราวาส ถ้าเราคิดถึงคุณพูดในเรื่องที่เป็นคุณทำในสิ่งที่เป็นคุณ เรียกว่าคุณธรรมนี้จะเป็นพลังที่สงบเยือกเย็น เป็นพลังที่จะสยบทุกปัญหาในโลกนี้ พระพุทธองค์จึงได้พูด 2,500 ปีมาแล้วว่าธรรมคุ้มครองโลก ธรรมคุ้มครองโลก
กิจกรรมงานบุญปฏิบัติธรรมอาจารยบูชา 20 ปี ละสังขาร พระโพธิญาณเถระ หลวงพ่อชาสุภัทโท ต้องขอขอบคุณหอจดหมายเหตุพุทธทาสอินทปัญโย ที่เป็นสะพานบุญนำถ่ายทอดเรื่องราว เก็บเกี่ยวและนำเรื่องราวดีๆ มาน้อมสู่ใจของพุทธบริษัทได้อย่างถึงพร้อมด้วยธรรม สามารถเห็นจริง สัมผัสได้จริง แล้วก็นำไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันค่ะ
กิจกรรมทำนองอย่างนี้เนี่ยนะครับในปีนี้ตลอดปีเนี่ยคงจะมีขึ้นเป็นระยะระยะ อย่างเช่น งานอาจารยบูชาท่านอาจารย์ชา ครูบาอาจารย์จากหนองป่าพงก็บอกคงต้องจัดกันทุกปีแล้วกระมัง และที่สำคัญก็คือในปีนี้นะครับ ทุกวันเสาร์อาทิตย์สัปดาห์ที่ 4 ของเดือน ครูบาอาจารย์จากหนองป่าพงก็จะหมุนเวียนกันมาสอนสมาธิแล้วก็บรรยายธรรมปฏิบัติธรรมกัน ส่วนท่านจะมาตั้งแต่เย็นวันเสาร์ต่อเช้าวันอาทิตย์เลยหรือไม่นะครับโปรดติดตาม ที่นี่มีกิจกรรมมากมายขณะเดียวกันคณะของท่านอาจารย์เทียน คณะของหมู่บ้านพลัมแม้คณะของท่านอาจารย์พุทธาที่สวนโมกท่านอาจารย์โพก็ได้ให้แนวแล้วว่าปีหน้า จะส่งเสริมการศึกษาและปฏิบัติอย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้น อาจจะเริ่มตั้งแต่ เย็นวันเสาร์ต่อวันอาทิตย์ทั้งวันเหมือนกับที่เราทำกับคณะหนองป่าพงในเสาร์อาทิตย์นี้ครับ
หอจดหมายเหตุพุทธทาสอินทปัญโยยังมีกิจกรรมมากมาย ไม่ได้มีแต่ธรรมะเท่านั้นนะคะ ผู้ปกครองก็สามารถนำบุตรหลานมาแสวงหาความสุข ความเพลิดเพลิน แต่แฝงไปด้วยหลักคิด หลักธรรม ที่ทำให้สถาบันครอบครัวเข้มแข็งขึ้นได้ เพราะมีธรรมนำทางที่ดีค่ะ
การได้มาอยู่ในสถานที่ที่ควรอยู่นะคะเอามาแล้วมาประพฤติปฏิบัติดี ถึงจะเป็นแค่ช่วงเวลาสั้นๆ แค่คืนเดียว ตั้งแต่6 โมงเย็นจนถึงตอนนี้มันก็เป็นอะไรที่เป็นสิ่งที่น่าทำเพราะถ้าคิดกันเนี่ยเราเคยใช้เวลาในลักษณะนี้ในการเอาไปเที่ยวเล่นนู่นนี่นั่นเรายังทำได้ แต่ก็ใช้เวลาเท่าเดิมแต่กลับมาทำอีกลักษณะหนึ่งเราก็น่าลอง
เป็นการตัดสินใจที่ถูกค่ะ ที่ได้แบบได้มาร่วมงานได้มาเป็นอาสาได้มา เรียนรู้การกราบพระที่ถูกต้องได้มามีครูบาอาจารย์ เป็นความรู้สึกที่ดีมากค่ะ
อยากให้ทุกคน แวะเข้ามาดูเลยได้เลยนะคะ ว่าแบบว่ากิจกรรมของที่หอตอนนี้ก็คือจะค่อนข้างมีหลากหลายมากขึ้น แล้วก็พยายามที่จะ เรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนกับ จัดสรรให้ทุกท่านได้แบบว่ามีส่วนร่วมกับทุกกิจกรรมค่ะ
ในสัปดาห์ต่อๆไปนะคะ รายการชีวิตไม่สิ้นหวัง จะพาท่านผู้ชม เดินทางไปร่วมงานบุญปฏิบัติธรรม อาจารยบูชา 20 ปีละสังขาร พระโพธิญาณเถระหรือหลวงพ่อชาสุภัทโท ในบรรยากาศของสถานที่จริง แห่งวัดหนองป่าพง อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ กับสายทานศรัทธานับพันนับหมื่นคน อย่าพลาดชมนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณ หอจดหมายเหตุพุทธทาสอินทปัญโย และการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ผู้สนับสนุนการเดินทางในครั้งนี้ค่ะ